ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับระบบโซลาร์เซลล์ตัวเดิมนะครับ ก็ตัวนี้ผมใช้กับตู้เย็น 2 ตู้นะครับ ก็ช่วงนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็แดดดีนะครับ แล้วก็อากาศ ไม่ร้อนนะครับ ตู้เย็นมันก็กินไฟค่อนข้างน้อยนะครับตอนนี้นะครับ กินอยู่แค่66 วัตต์นะครับ 2 ตู้นะครับ เพราะว่า อีกตู้หนึ่งคอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงานนะครับ และไอ้66เนี่ยเป็นของตู้เย็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าอีกตู้ทำงานเนี่ยก็จะเพิ่มอีกมาประมาณเป็น100กว่าวัตต์นะครับ ก็น่ารวมๆก็อาจจะประมาณ200วัตต์นะครับ ถ้าอินเวอร์เตอร์ทำงานหนักก็จะขึ้นไปแบบประมาณ250 วัตต์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ อากาศมัน ไม่ร้อนนะครับ มันก็ตู้เย็นไม่กินไฟไม่เยอะนะครับ ก็ ผลที่ได้คือแบตมันจะเต็มนะครับ ก็เลยหา เรื่องใช้ไฟนะครับ ก็วันนี้ก็เลย <coughs> จะมาทำมาม่านะครับ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็เตรียมหม้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆก็เคย หม้อนี้เคยใช้หุงข้าวกับระบบโซลาร์เซลล์มาแล้วนะครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมาลองกับมาม่าด้วยนะครับ จริงๆทำอาหารด้วย ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยทำได้หลายแบบนะครับ ก็ใช้เตาไฟฟ้าก็ได้นะครับ แต่พวกนั้นน่ะจะกินไฟเยอะมาก เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ อันนั้นกินไฟ อาจจะเป็นพันวัตต์นะครับ ซึ่งถ้ามาใช้กับระบบอันเนี้ยก็ไม่น่าจะไหวนะครับ ก็อีกทางเลือกหนึ่งก็คือใช้หม้อหุงข้าวนะครับ หม้อหุงข้าวพวกนี้มันก็อาจจะให้ความร้อนช้ากว่านะครับ ช้ากว่าเตาแม่เหล็กไฟฟ้า แต่ว่ามันก็กินไฟน้อยครับ อย่างอันนี้กิน 500 วัตต์นะครับ ประมาณ 500 วัตต์ ก็จะมีหม้อเล็กๆบางรุ่นเนี่ยกินแค่ 300-400 วัตต์เองก็มีนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ก็เอามาทำ หุงข้าวหรือจะมาต้มอะไรก็ได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาต้มมาม่านะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คโวลต์เช็คแอมป์นิดนึงนะครับ อันนี้ชาร์จมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แล้วก็ใช้กับตู้เย็นด้วยนะครับ ตอนนี้ อยู่ที่ประมาณ 27 โวลต์นะครับ ตอนนี้เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ ก็คือแบตมันก็ยังไม่เต็ม แต่ว่าอีกสักพักก็น่าจะเต็มแล้ว ถ้าแดดดีๆนะครับ กระแสมาเช็คกระแสนิดนึงครับ กระแสชาร์จ ตอนนี้แดดเริ่มหุบนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกระแสหน่อยนึง อันนี้จ่ายตู้เย็นไปด้วยนะครับ ก็ยังเหลือมาชาร์จแบตประมาณ 7 แอมป์นะครับ 7.5 แอมป์นะ อันนี้ขนาดแดดไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าแดดดีๆเนี่ยมันชาร์จเป็น 10 แอมป์นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง ต้มมาม่ากันเลยแล้วกันนะครับ ก็ใส่น้ำ หม้อหุงข้าวนะครับใส่น้ำเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไม่เยอะนะครับเพราะกินคนเดียวนะครับ ก็ตอนนี้เราจะ เริ่มต้มมาม่านะครับ ตอนนี้ จ่ายตู้เย็นอยู่นะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น191วัตต์แล้วว่า คอมเพรสเซอร์อีกตู้นึงทำงานนะครับเดี๋ยวเราจะพักเราคงต้องเอาตู้เย็นออกก่อนนะครับเพราะว่า อันนี้มันเป็นระบบไม่ใช่ระบบใหญ่นะครับถ้าทั้งตู้เย็นด้วยทั้งหม้อหุงข้าวด้วยเนี่ย อาจจะมีปัญหาได้นะครับ เดี๋ยวเรา เอาตู้เย็นออกก่อนนะครับ ต้มมาม่าเนี่ยน่าจะประมาณไม่น่าจะ10 นาทีไม่น่าจะถึงนะ อันนี้เตรียมสายนะครับเดี๋ยวเสียบนี้ ก็เรียบร้อยแล้วครับก็เตรียมเปิดนะครับ เปิดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สถานะหม้ออยู่ที่วอร์มนะครับ กินไปอยู่41วัตต์เอง เดี๋ยวเราก็ต้มเนี่ยคงต้องคลุกแหละ ตรงนี้อาจจะกินไฟเยอะนะครับ มาแล้วนะครับ500วัตต์นะครับ500วัตต์ประมาณ500วัตต์นะครับ โวลต์ตอนนี้ลงมา แดดมันหุบด้วยนะครับ ลงมาเหลือ26โวลต์นะครับ กระแสเนี่ยน่าจะไม่ชาร์จแบตแล้วนะน่าจะดึงจากแบตแล้ว เดี๋ยวนะ ดึงจากแบตนะครับลบละ10กว่าแอมป์นะครับ อินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วครับเพราะว่าจ่ายโหลดหนักนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรอให้น้ำเดือดนะครับ ถ้าน้ำเดือดเมื่อไหร่ก็ เราก็ใส่มาม่าลงไป ตอนนี้โวลต์ลงมา เร็วเหมือนกันนะเนี่ย 25.9 แดดมันหุบด้วยนะครับ ตอนนี้ไม่ค่อยมีแดดแล้ว นะครับ สำหรับใครที่ อยากจะมีระบบเล็กๆนะครับโซลาร์เซลล์ไว้หุงข้าวไว้ ทำอาหารได้ด้วยแล้วก็แสงสว่างได้ด้วยเนี่ยจริงๆเนี่ย แผงเนี่ยไม่ต้องเยอะนะครับแผงแค่แผง300วัตต์แผงเดียวเนี่ยก็ได้แล้วนะครับแต่อย่างอันนี้ของผมเนี่ยแผงเนี่ย กำลังรวมประมาณ900วัตต์นะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะงงแผง300วัตต์แล้วจะมาใช้กับหม้อหุงข้าว500วัตต์มันจะได้เหรอนะครับจริงๆเนี่ยแผง300วัตต์เนี่ย เราสามารถจะชาร์จแบตเนี่ยได้วันหนึ่งเนี่ย 5-6 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้พลังงานเข้ามาเนี่ย ได้เยอะนะครับแต่ว่าการหุงข้าวหรือการต้มอะไรพวกนี้ 10-20 นาทีนะครับก็คือมันใช้กำลังเยอะกว่าก็จริงแต่ว่ามันใช้เวลาน้อยนะครับเพราะฉะนั้น เรามีเวลาที่จะชาร์จ พลังงานจากแสงแดดเข้ามาได้ มากกว่านะครับไอ้ตัวสำคัญจริงๆเนี่ยอยู่ที่แบตเตอรี่นะครับกับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ถ้าจะใช้กับหม้อหุงข้าวเนี่ยต่ำๆก็ต้องอินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยก็ควรจะ ต้องใหญ่พอสมควรนะครับถ้าเป็นยิ่งเป็นระบบ 12 โวลต์เนี่ยยิ่ง กระแสมันสูงนะครับ มันจะปาไปประมาณ 30-40 แอมป์นะ ถ้าให้ดีก็เป็นระบบ 24 โวลต์นะครับหรือ 48 โวลต์เนี่ยยิ่งเบาเลยนะครับอย่างตัวนี้ของผมเป็น 24 โวลต์นะครับ ตอนนี้ ก็ยังกินไฟเยอะอยู่นะครับยัง 500 วัตต์นะเดี๋ยวเช็คน้ำแป๊บหนึ่ง ยังไม่มีที่ท่าว่าจะเดือดเลยครับเดี๋ยว แบตอยู่ที่ 25.8 นะครับ ก็ แดดก็ไม่ค่อยมีนะครับ ก็แต่มันน่าจะไหวนะเพราะชาร์จตั้งแต่เช้านะครับ ผ่านไปประมาณ 5 นาทีนะครับตอนนี้ เริ่มร้อนๆแล้วนะครับเดี๋ยวดูน้ำนิดนึง ยังไม่เดือดนะครับแต่ว่า ก็ร้อนแล้วแหละ ก็รอสักพักนะครับ ก็ โวลต์อยู่ที่ขึ้นขึ้นลงๆนะครับอยู่ที่แดดนะครับ ประมาณ 25.6 ถึง 25.9 นะครับ ขึ้นมา 26 แล้วในนี้แดดเริ่มมามีแดดมาช่วยแล้ว แต่ก็แดดมันแดดไม่แรงครับวันนี้มันเริ่มมีเมฆนะครับ ก็น่าจะใกล้ได้กินแล้วครับ ถ้าน้ำเดือดเมื่อไหร่ก็น่าจะ ง่ายแล้วแหละ ตอนนี้เริ่มมีควันออกมาแล้วนะครับ ก็น่าจะใกล้เดือดแล้ว โวลต์อยู่ที่ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับตอนนี้มาอยู่ 25.6 นะครับ ดูกระแสนิดนึง มีแดดหน่อยๆนะครับก็เลยกินกระแสอยู่แค่ประมาณ 8.7 แอมป์นะครับจากแบตนะครับ น่าจะใกล้นะครับมาควันขโมงแล้ว เปิดดูนิดนึง เดือดแล้วครับเดี๋ยวผมขอใส่มาม่าไปก่อนนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับก็น่าจะได้กินกันแหละ แล้วเดี๋ยวก็ ใส่ไข่หน่อยเนาะ ปิดหน่อย เดี๋ยวใส่ไข่สักใบนะครับ <laughs> ให้มีสารอาหารหน่อยครับ ก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ โอเคก็คงพอกินได้ครับก็ โอเคครับก็คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับมาม่าพลังแสงอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอไปใส่เครื่องปรุงแล้วก็คงกินกันในนี้แหละครับ โอเคครับขอบคุณครับชมกันนะครับสวัสดีครับ